ตั้งแต่ 1 ทุ่มยัน 7 โมงเช้า งานก็ไม่มีอะไรมาก เฝ้าหน้าล็อบบี้ ดูกล้องวงจรปิด เดินตรวจตามชั้นบ้าง ตอนเที่ยงคืนกับตี 3 ถ้าผู้เช่ากลับดึก ก็แค่เปิดประตูบ้าน ช่วยยกของบ้าน แค่นั้น แต่หลังจากมาทำที่นี่ได้ 2 อาทิตย์ ผมเริ่มรู้สึกบางอย่างแปลกๆ มันเริ่มจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ลิฟต์ฝั่งขวาของตึก มักจะเปิดประตูเองตอนตี 3 ไม่มีใครขึ้น ไม่มีใครลง ไม่มีคนกดเรียก แต่อยู่ๆ มันก็เปิด แล้วก็ค้างไว้แป๊บหนึ่ง แล้วปิดลง ผมคิดว่าอาจเป็นเซ็นเซอร์รวนหรือระบบไฟ